ณ โรงแรมแห่งหนึ่ง
เอายังไงดีคะ คุณยูตะ
เว้ย ยังไงล่ะเหรอ นี่มันสถานการณ์อะไรกันเนี่ย ไม่สิเป็นไปไม่ได้อะนี่คือการเชิญชวนงั้นเหรอ จะตอบ ยังไงดี จะพูดแบบนั้นไม่ได้นะครับ
เอ๊ะ
ถ้าผมเป็นคนไม่ดีเกิดมาเข้าแบบนั้นน่ะ อาจจะถูกทำเรื่องที่โหดร้ายขึ้นมาก็ได้นะครับ
จะทำเหรอคะ เรื่องโหดร้ายน่ะ
เปล่านะครับผมไม่ทำอยู่แล้วครับยังไงก็ตามนะครับ ช่วยให้ความสำคัญกับตัวเองหน่อยเถอะนะครับ นี่เราพูดอะไรออกไปเนี่ย
ว่าแล้วเชียว คิดถูกจริงๆที่มาพบกับคุณยูตะนะ
เอ๊ะ เอ๊ะ นี่คือคำตอบที่ถูกต้องงั้นเหรอ
ถ้างั้นกลับกันเถอะค่ะ
เธอหัวเราะ เราก็ไม่เคยมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นเลย แต่พวกเราก็เริ่มเดินกันต่อ
<laughs>
ขอโทษนะครับสุดท้ายก็มาถึงช้าจนได้อะ
ไม่หรอกค่ะ สนุกมากๆเลยล่ะ
เป็นช่วงเวลาแค่พริบตาจริงๆ
มาถึงจนได้สินะ
เอ๊ะ
<laughs> ไม่มีอะไรค่ะ คุณยูตะก็กลับทางนี้งั้นเหรอคะ
เอ๊ะ เปล่าครับบ้านผมอยู่อีกฝั่งนึงนะครับ
อย่างนั้นเหรอคะ
ถึงเวลาต้องร่ำลากันแล้วสินะ
วันนี้นะขอบคุณมากๆเลยนะคะ
คือว่าขอโทษนะครับที่ต้องอยู่ด้วยกันจนดึกดื่นป่านนี้เลย อุตส่าห์ทำเพื่อคนอย่างผมแบบนี้
โธ่ ฉันก็บอกไปแล้วนี่คะว่าสนุกมากๆเลยนะ และที่สำคัญ ฉันก็รู้สึก สนใจในตัวคุณยูตะมากกว่าเดิมอีกแล้วค่ะ
เอ๊ะ เอ๊ะ จะทำอะไร เอ๊ะ มือถือ
ถ้าอยากเจอกันอีกแล้วก็ ติดต่อมานะคะ
เอ๊ะ
ถ้างั้น ไว้พบกันใหม่นะ
แต่เดี๋ยว เอ๊ะ เอ๊ะ ตอนนี้ก็ยังรู้สึกเหมือนฝันอยู่เลย ถ้าเราไม่ตอบปฏิเสธไป ป่านนี้จะเป็นยังไงกันนะ ถ้าหากว่าเข้าโรงแรมไปทั้งอย่างนั้นแล้วก็ เว้ย
วันนี้ขอบคุณมากนะคะ สนุกมากๆเลยค่ะ
เอ๋ ชื่อ จะดีใจอะไรของเราเนี่ย เรายังไม่รู้จักไม่ได้ชื่อของเธอคนนั้นเลยด้วยซ้ำ ไม่ไหวอ่ะ นอนไม่หลับเลย
ถ้าอยากเจอกันอีกแล้วก็
ถึงจะพูดไปแบบนั้นก็เถอะ ถึงส่งไป ทางนั้นก็คงไม่ตอบกลับมาหรอก